ภาษีที่ดินนั้นเนี่ยยังจะต้องมีการพูดคุยกันอีกนะคะว่า ภาษีที่ดินนั้นเนี่ยจะรับกันได้หรือเปล่า นะ อาจารย์ดวงมณี ที่ประชาไทยเอาข้อมูลมา พูดถึงเรื่องถือครองที่ดิน ภาพรวมประเทศไทยมีที่ดิน320ล้านไร่ เป็นป่าสงวน 45% อันนี้หวังว่ายังอยู่นะคะ145ล้านไร่ ที่ดินที่สามารถถือครองได้ เหลือ 41% ก็คือ131ล้านไร่สปก. 35ล้านไร่ราชพัสดุ10ล้านไร่ นะ ก็ ปรากฏว่า131ล้านไร่ บวกกับ35ล้านไร่นั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะก็คือ ที่กรมที่ดินสามารถเข้ามาเกี่ยวข้องได้เนี่ยประมาณ95ล้านไร่95ล้านไร่ทีนี้กลุ่มคนที่ถือครองที่ดินเนี่ยแบ่งออกเป็น5กลุ่ม เขาพบว่ากลุ่มที่มีที่ดินถือครองสูงสุดถามว่าทำไมอาจารย์พูดอย่างนี้ต้องเอาตัวเลขนี้มาพูดเพื่อจะได้รู้ว่ามีคนได้หรือเสียประโยชน์จากนโยบายของคสช.แค่ไหน กลุ่มที่มีที่ดินถือครองสูงสุด 20% แรก ถือครองที่ดินมากกว่ากลุ่มที่ถือครองต่ำสุดนะ 20% ล่างสุด 20% บนกับ 20% ล่าง ต่างถึง325เท่า นะ325เท่าในขณะที่กระจายรายได้นั้นห่างแค่11เท่า นอกจากนี้ ฟังอีกครั้งหนึ่งกลุ่มที่ถือครองที่ดินสูงสุด 20% ยังถือครองที่ดินคิดเป็น 80% ของทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้น ถามว่าแล้วคน 20% นี้ อย่างน้อยนะ เขาจะเห็นด้วยกับนโยบายคสช.หรือเปล่า นะแต่ว่าถ้าแบ่งเป็น10กลุ่ม เมื่อกี้5กลุ่ม นะถ้าแบ่งเป็น10กลุ่ม เขาพบว่ากลุ่มที่ถือครองที่ดินมากที่สุด 10% แรกถือครองที่ดิน 61% ของทั้งหมดนะ 61% ของทั้งหมด ทีนี้ คนที่อาจจะ ไม่เห็นด้วยนี่ทำงานให้คสช.ด้วยหรือเปล่านะเนี่ยบอกให้รู้จะมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแค่ไหน คนธรรมดาที่ถือครองที่ดินมากที่สุดในประเทศไทยถือครองที่ดิน 600,000 กว่าไร่ 600,000 กว่าไร่ แต่ว่ารายละเอียดของตระกูลแต่ละตระกูลนั้นเนี่ยมันพูดยากเพราะบางทีก็ไปถือครอง อันนี้อาจารย์อยากจะบอกนะว่าตัวเลขนี้ยังไม่ชัดนะจริงๆอาจจะมากกว่านี้เพราะอะไร เพราะอาจารย์เคยรู้จัก เศรษฐีบางคน เวลาเขาซื้อที่ดินนะ เขาไม่ต้องการจะจ่ายภาษีโน่นภาษานี่เวลาไปซื้อมันต้องมีภาษีเขาเลยทำเป็นนิติบุคคลเขาก็ไปทำกระท่อม กระต๊อบไว้อันหนึ่งแล้วตั้งบริษัท ตั้งเป็นบริษัท ตั้งเป็นบริษัทก็แปลว่าไม่ได้ซื้อในนามบุคคลซื้อในนามบริษัทก็เป็นทรัพย์สินบริษัทเวลาจ่ายเวลามีเสียภาษีหรืออะไรต่างๆตอนซื้อเนี่ยมันก็ต่ำมันไม่ใช่ถือครองโดยบุคคลเพราะนั้นตัวเลขเนี่ยพูดตรงๆนะว่าเศรษฐีเนี่ย เขามีวิธีการมากมาย ที่ทำให้ตัวเลขที่เราดูแล้วตกอกตกใจนะ ว่าบุคคลธรรมดาที่ถือครองที่ดินกว่า 600,000 ไร่เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันมีมากกว่านี้ มันมีมากกว่านี้ นะ เพราะมีวิธีการที่แยบยล อย่างเช่นที่เล่าให้ฟังนั่นแหละ เขาไปตั้งบริษัทเอาโรงอะไรสักอันหนึ่งเขียนเป็นโกดังแล้วก็ตั้งเป็นแล้วก็เป็นทรัพย์สินของบริษัทขึ้นมาก็ไม่ใช่บุคคลละ นะ เพราะนั้นข้อมูลเนี่ย ถ้าถามก็ยังไม่ใช่อะไรที่เป๊ะ เป๊ะ แล้วเขาบอกว่านักการเมืองไทยเนี่ย ที่มีที่ดินถือครองมากก็71ไร่ ก็อยากจะบอกด้วยว่า ในความเป็นจริงอะ นักการเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่ผู้ถือครองที่ดินสูง นะไม่ใช่ เพราะว่านักการเมือง ในประเทศไทยนั้นถูกทำให้เป็นกลุ่มคนที่น่ารังเกียจที่สุดในประเทศนี้ ต่างกันกับต่างประเทศเลย นักการเมืองนั้นมีเกียรติ แต่ในประเทศไทยนักการเมืองเนี่ยกลายเป็นบุคคลที่ถูก ขนานนามให้เป็นที่น่ารังเกียจเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงการถือครองที่ดินก็มีคนพยายามทำตัวเลขแต่แน่นอนมันก็มี นักการเมืองทั้งฝ่าย ประชาธิปัตย์ฝ่ายพรรคเพื่อไทยหรือรวมทั้งพรรคการเมืองอื่นๆ ที่ว่ามีฐานะและมีถือครองที่ดินจำนวนมากก็มีอยู่แต่เฉลี่ย71ไร่ ที่ดินร้างไม่ได้ทำประโยชน์ทิ้งไว้ 7.5 ล้านไร่ นะคะ แล้วก็ราคาที่ดินเพิ่มขึ้นเนี่ยจาก 2551 เนี่ย มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะถ้าในกรุงเทพก็บอกอ้างว่า10%แต่ดิฉันว่ามันเกินกว่านั้น ในต่างจังหวัดก็เฉลี่ย5%นะจริงๆ ก็น่าจะ 3-4 ปีก็บางทีก็ 5% ถึง 10% แล้วถ้าในยุคตอนสมัย คุณชาติชาย ตอนยุคคุณชาติชายชุนหวันนั้นเนี่ย คนมองภาพลักษณ์ประเทศไทยก็คือจบละไม่มีรัฐประหาร ประเทศไทยเดินหน้าเพราะเป็นการสิ้นสุดที่พลเอกเปรม คืนอำนาจให้กับ ประชาชน หลังจากที่อยู่ในเป็นนายกมา8 ปี เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยคุณชาติชายก็มาเป็นนายกได้ผ่านการเลือกตั้งและคุณชาติชายได้มาเป็นนายกครั้งแรกตอนนั้นก็ดูเหมือนเป็นรุ่งอรุณของประชาธิปไตยเลยหุ้นขึ้นปุ๊บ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 นักลงทุนญี่ปุ่นมาปุ๊บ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  สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรด้วยไหมราคาที่ดิน สูงขึ้น อาจารย์เนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้อยู่ในกิจกรรมแบบนี้นะ อาจารย์ยังตกใจเลย เพราะว่า ก็ทางการเมืองบอกตรงว่าอาจารย์ก็ ออกมาจาก การต่อสู้ในเขตป่าเขาใหม่ๆ ก็ ทำไมที่ดินก็คิดว่าเราก็จะต้องมีที่ดินเหมือนอย่างที่นี่แปลงนี้ก็ซื้อไว้ก่อนนะ นานแล้ว ปรากฏว่าที่ดินเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเป็นปีแบบนี้นะที่เราพูดมันขึ้นเป็นนาทีเลย คือคนนึงซื้อเดินออกไปอีกคนนึงราคาขึ้นละ เพราะอะไรไหมเพราะว่ามีความคาดหวังทางเศรษฐกิจสูงมาก ยามใดที่อนาคตประเทศเนี่ยตกต่ำที่ดินมันก็อยู่นิ่งแล้วก็ถอยลง แต่ว่าตอนนั้นนะมันเหมือนรุ่งอรุณหุ้นก็ขึ้นที่ดินก็ขึ้นพอทำรัฐประหาร2534เท่านั้นเนี่ยเรียกว่าหงายหลังตึมเลย จึงเกิดม็อบมือถือนะเพราะนั้นเรื่องถือครองที่ดินเนี่ย มันจึงมีการเปลี่ยนมือมาก ในช่วงที่ดูเหมือนประเทศสิ้นสุดการทำรัฐประหาร นะที่ดินพุ่งกระฉูดแล้วก็ในที่สุดมันมาจนกระทั่งเกิดฟองสบู่ ในอีกช่วงหนึ่ง นะในอีกช่วงหนึ่งก็เกิดฟองสบู่เพราะว่ามีการไปเอาเงินกู้ต่างประเทศ ซึ่งดอกเบี้ยต่ำแล้วมาซื้อที่ดินในประเทศไทยนะแล้วก็เป็นที่มาจนกระทั่งในที่สุดทุนการเงินประเทศไทยล้มครืนทั้งระบบดังที่เราได้พูดเลยตลอดมาว่าเป็นหนี้เป็นนับล้านล้าน และนี่คือหนี้ล้านล้านของทุนการเงิน ที่ไม่ใช่ จากนโยบายประชานิยม นโยบายประชานิยมนั้นอาจจะมีหนี้เป็นหมื่นเป็นแสนล้าน แต่ทุนการเงินของนายธนาคารและนักลงทุนทั้งหลายนั้นน่ะรัฐบาลประกันหมดเลยนะ เงินฝากน่ะจ่ายให้เขาหมดเลยนั่นเป็นล้านล้านถามว่า มีใครพูดถึงบ้างไหม ไม่เคยมีใครพูดถึงเลย นะเพราะเป็นผลประโยชน์ร่วมกันของคนชั้นกลางขึ้นไปคนชั้นกลางบนที่มีเงินฝากมีเงินออมในธนาคาร แต่เมื่อเงินของประเทศจะต้องนำมาให้กับคนส่วนใหญ่เขาบอกนี่ประชานิยมอันนี้เป็นมุมมองที่อยากจะพูดถึงภาษีที่ดิน นะภาษีที่ดินกับ สิ่งปลูกสร้าง เพราะฉะนั้นภาษีที่ดิน ที่หนึ่งที่ที่ไม่ทำประโยชน์ สองที่ที่จะมีการทำประโยชน์ที่เสียประมาณ 0.5 และโรงเรือนภาษีเกี่ยวกับทรัพย์สิน ในประเทศไทยภาษีมรดก นะหรือภาษีที่ก้าวหน้าเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นเลย ทำไมไม่มีใครตั้งคำถาม ทำไมไม่มีใครตั้งคำถาม ภาษีมรดกที่อื่นนะมันตั้งหลายสิบเปอร์เซ็นต์ประเทศอื่นถามว่าชนชั้นนำไทย ปัญญาชนไทยตั้งคำถามนี้ไหม มีใครตั้งคำถามไหมว่าทำไมประเทศไทยไม่เก็บภาษีมรดก ทำไมประเทศไทยไม่เก็บภาษีก้าวหน้า ยิ่งรายได้สูงต้องเสียภาษีเยอะ ทำไมไม่เก็บภาษีเกี่ยวกับทรัพย์สินในประเทศอื่นๆนะไม่มีใครอยากได้มรดกนะ เพราะว่านอกจากโดนหักยิ่งบางคนเนี่ยเป็นบ้านแบบประเภทพวกผู้ดีเก่ามีปราสาทมีอะไรนะโอ้ เขายกให้เลยเขาไม่อยากได้หรอก เพราะว่าเขาต้องจ่ายเงินมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าตั้งคำถามเฉพาะประเด็นประชานิยม อยากจะตั้งคำถาม มายังชนชั้นกลาง มายังนักวิชาการไทย และก็มายังกลุ่มคนอนุรักษ์นิยมทั้งหลาย ว่า คุณไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยหรือว่าทำไมประเทศไทย นะภาษีมรดกภาษีทรัพย์สินมันเกิดขึ้นไม่ได้และตอนนี้คสช.นโยบายนี้มีแล้วคำถามว่า จะไหวไหม จะไปได้ไหม จะทำให้เกิดความขัดแย้ง แต่ว่าถ้าพูดกันตรงๆนะพอคสช.พูดมาอย่างนี้ คนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยจะค้านเนี่ย มันก็รู้สึกกระดากเหมือนกันนะ ต้องรู้สึกกระดากเหมือนกัน กระดากว่าเฮ้ย มาคัดค้านก็แปลว่าเสียผลประโยชน์ใช่ไหมแต่ต้องมีวิธีการอื่นที่แนบเนียนกว่านี้ นะเหมือนกับที่เราพูดเรื่องกระจายอำนาจเนี่ย พวกกปปส.มาบอกว่าจะเลือกผู้ว่าเฮ้ยมาเดี๋ยวนี้อบต.อบจ.ยังมีปัญหาเลยต้องหยุดหมด ต้องหยุดหมด เพราะนี่คือความไม่เป็นเอกภาพของกลุ่มคนอนุรักษ์นิยมด้วยกัน กลุ่มคนอนุรักษ์นิยมเนี่ยจำนวนหนึ่งเนี่ยนะ ไม่ได้เห็นด้วย แต่ว่ากลุ่มคนอนุรักษ์นิยมที่ไม่สุดโต่ง ยังต้องการกระจายอำนาจ ทำไมเขาคิดกระจายอำนาจเพราะเขามองไปข้างหน้าจะคานอำนาจ กับรัฐบาล ที่ อยู่ในระบบทุนนิยม จึงต้องการให้อำนาจเนี่ยไปอยู่กับท้องถิ่น เพื่อขานอำนาจ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจ เพราะนั้นก็จะโฆษณาไว้ด้วยว่าทิศทางประเทศไทยเนี่ย เราจะพูดเรื่องแนวทางใหญ่ ๆ อย่างนี้ แล้วข้อขัดแย้ง เพื่อที่จะเป็นทางเลือก เพื่อจะเป็นแง่คิด ว่า เราจะไปทางไหนกัน และนั่นเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยหรือเปล่า วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ก็ลาไปก่อนพบกันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ค่ะ สวัสดีค่ะ